Theroommaker นะครับ วันนี้จะมาสอนคุณทำ โอ้โห home studio แบบนี้ครับ ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ Theroommaker นะครับ วันนี้จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับการทำ home studio นะครับ สตูดิโอเล็กๆ แต่อัดแน่นไปด้วยความฝันนะครับ วันนี้เราจะมาใช้เจ้าตัว M-Sorb นะครับ หรือจะเป็นฉนวนซับเสียงลดเสียงสะท้อนนั่นเองนะครับ จาก MPE อ่ะแต่วันนี้ผมจะพามาดูตัวละครลับนะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยไม่รู้จักหรอก แต่ถ้าได้ยินเสียงเสียงนี้ ผมว่ารู้เลยว่าเขาคือใคร เดี๋ยวพาไปดูข้างบนครับมา อันนี้นะครับเราก็จะเป็นพามาบุกบ้านที่เป็นแบบบ้านเดี่ยวนะนี่อันนี้เขาสั่งของมาแล้วนี่คุณ เอานะเอาแล้วนะ
เอาเลย
ปิดหนังโป๊ก่อนนะ
เอาปิดแล้วเรียบร้อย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 ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมสวัสดี สวัสดีครับคุณ ครับสวัสดีผมครับผมอันนี้คุณเรียกว่าพี่นาดีกว่านะครับเป็นคนที่เป็นอาจารย์ผมเมื่อก่อนเลยแล้วกัน
สวัสดีครับ พี่นา เฮ้ยแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ยังเป็นอาจารย์อยู่ตอนนี้ยังมีการนับถือกันได้อยู่นะครับซึ่งคุณเปิดเพลงกันนะเนี่ยคุณเปิดเพลงธีมให้หน่อยได้ไหมจะบอกว่าพี่นาคนนี้นะครับเป็นคนที่ทำเพลงธีมให้รายการ
โอเค ไม่ต้องนับถือแล้ว เปิดเพลงอันไหนเปิด ครับผม
Theroommaker นะครับ
อ่า
เดี๋ยวขึ้นเพลงขึ้นมาปุ๊บก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะ เพลงนี้คุ้นๆตอนไตเติ้ลเนาะ นะครับแล้วก็ยังใช้งานจริงอยู่นะ
อ่า
อันนี้คือคุณ mix ในห้องนี้เลยใช่ไหม
ห้องนี้เลย
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยเวอร์ชันแรก
อันนี้เวอร์ชันตอนที่คิดตอนเริ่ม
อ๋อเริ่ม
เราต้องคิดเป็นลายเมโลดี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็พอเมโลดี้เสร็จแล้วก็ค่อยใส่ดนตรีมาทีละชิ้น
โอเค อ๋อ
แต่บอสพี่หินเนี่ย
ครับครับ
คิดไปเป็นร้อยเลยไม่เอา เอาแบบแรก
<laughs> เอาแบบแรกสุด
ชอบสุด
ห้องนี้เป็นแบบเรียกว่าไงนะพี่นาทำเป็นห้องอัดได้เลยไหมเป็นงานจริงจังได้เลยไหม
ได้ เลยได้เลยก็มีรับงานลูกค้าด้วยนะมีรับบ้างก็จะทำตั้งแต่
ครับ
voice แล้วก็ mixing หรือจะ mastering ก็ทำได้แต่มันก็เป็นใน
โอ้โหไม่รู้สับยากละ
มันเป็นในเกรดที่ไม่ได้แบบโอ้
สับเป็นสับยากแล้ว
production house ขนาดนั้นแต่มันเป็น home studio
แต่มันสามารถเรียกว่าไงนะมีคุณภาพที่ใกล้เคียง
ได้เลยได้เลยออนไลน์ได้เลยครับสบายมาก
ได้ เลยใช่ไหม ซึ่งก็ มันก็ต้องอาศัยเครื่องมือใช่ไหม
ใช่
เนาะคือห้องนี้นะครับประมาณ7ตารางเมตรเองนะครับแต่คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้
อืมใช่ ใช่
ยิ่งช่วงนี้เป็นโควิดใช่ไหมมีช่วง
ยังไม่ได้เป็นพี่ยังไม่ได้เป็นอ๋อ
ไม่ หมายถึงว่าเป็นช่วงเกี่ยวกับโควิด
โอเค
เรียกว่า home studio ก็เป็น choice หนึ่งแล้วกัน
อือฮึ ใช่
บอกว่าอย่างนี้ในยุคนี้มันจะเป็นยุคแห่งการที่ว่าอาชีพใหม่ๆในยุคนี้มันจะมีอะไรบ้างสตรีมเมอร์
อืม ใช่
มีแบบ cast เกมก็มีเดี๋ยวนี้มีอะไรใหม่ๆล่าสุดเป็น
มีเยอะแยะเลย
Clubhouse เป็นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะครับมันใช้เสียงหมดเลยแล้วเจ้าตัวห้องที่จะทำ
อ่า
home studio แบบเนี้ยมันต้องมีความต้องการยังไงบ้างดีกว่า
อืม มันขึ้นอยู่กับ output ที่เราอยากจะได้เนาะอันดับแรกเลยที่ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือ เสียงที่จะออกมาได้ดีและฟังได้กลางที่สุดก็คือลำโพงมอนิเตอร์2ตัวอย่าง2ตัวเนี้ยเป็นลำโพงที่เอาไว้เช็คเสียงที่จะออกส่งต่อให้ลูกค้า
ครับ อ่า อ่า จริง อ่าอ่า
ได้ใกล้เคียงที่สุดและดีมีคุณภาพดีที่สุด 2 ก็คือไมค์ไว้สำหรับ
อ่าฮะ อ่ะ
voicing อัดก็จะเป็น
โอเค ไมค์ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ชุดไมค์เขาเรียกไมค์แบบไมค์คอนเดนเซอร์ไว้อัดเสียงเข้าไป
อืม
อัดดีๆหน่อยก็จะได้ sound ที่มีคุณภาพดี วิธีการเอามา
อ่า
mix เอามา compose ต่างๆ มันก็เป็นแค่วิธีปรุงแล้วมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือปรุงนิดหน่อย
อ่าอ่า แปลว่าไอ้พวกการปรุงเนี่ยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายเรียกว่าต้นทางถ้าต้นทางมาไม่ดี
ใช่ ถ้าทำไม่ดีนี่โอ้โหยากมาก
มันก็ แก้ก็คือจากจริงๆสมมติเสียงทำสัก3วันสมมติ3วันเสร็จถ้าต้นทางมาไม่ดีเนี่ยแก้ยับเลยใช่ไหม
ไม่ทำเลย <laughs> ต้องไปทำใหม่
<laughs> ซึ่งประเด็นหลายๆอย่างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราพูดมาขนาดนั้นเราเริ่มได้ยินเสียงแล้วเสียงก้องแล้วใช่ไหมตอนนี้
เสียงก้องใช่เฮ้ยเสียงก้อง
วิธีวัดเสียงก้องทำไง
ก็ง่ายสุดเนี่ยเราพูดกันไงมันจะได้ยินเสียงสะท้อนไปสะท้อนมาสะท้อนไปสะท้อนมา
เจ้าเสียงสะท้อนหรือเสียงก้องเนี่ยเวลามันทำงานคือสมมติปากผมคือแหล่งกำเนิดเสียง
อืม
มันจะมีเสียงที่วิ่งไปหาหูเลยปุ๊บโดยตรงหนึ่งอันนี้คือเสียงแรกแต่เสียงที่มันก้องเนี่ยคือมันจะไปชิ่งผนังก่อน
อืม ใช่เขาเรียก ถูก
แล้วมันอาศัยระยะเวลาในการเดินทางนานกว่า
ใช่
มันจะมีอะไรบ้างมีผนังมีพื้นมีฝ้ามีผนังด้านหลังโอ้โห
ใช่ อือฮึ
มันชิ่งกันหลายอย่าง
อืม
เวลาที่เสียงสมมติเสียง layer แรกมันซ้อนกันซ้อนกันในเวลาที่ต่างกันมันก็เลยเกิดเป็นเสียงที่ไม่ไพเราะและกันไม่ใช่เสียงที่ดีที่สุดในการใช้งานนะครับอันนี้ถ้า
อืม ใช่ ใช่ใช่
home studio เนี้ยถามงี้ดีกว่าว่าพี่นาทำรูปแบบไหนบ้างอย่างแรกเสียงเนี่ยเสียงเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เสียงเหรอ ก็ถ้าสมมติเอาเป็นชิ้นงานที่ใช้งานก็จะเป็น music เขาเรียก
ครับ
score งานก็คือเหมือนเราได้โจทย์จากลูกค้ามาว่าเป็นธีมงานแบบออเคสตราเลยเพลงนี้เอาไปใช้ประกอบกับหนัง
อ่ะ
movie animation
โอ้โห
ต้องดูแพงดูหรูแล้วเครื่องดนตรีที่ต้องใช้ก็ต้องเป็นไวโอลินเป็น
อ่าอ่า อ่าเราก็ต้องเอาไวโอลินมาเล่นเองในนี้สมมติมีกลองอย่างนี้เหรอ
เครื่อง ใช่มีกลองแต่ว่าพวกเนี้ยมันเป็นของที่มันเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
โอ้โห อ่ะ
โลกยุคใหม่มันไม่จำเป็นจะต้องโหไปที่แบบ
อ่า
hall ไปอัดไวโอลินจริงๆพวกนี้มันเข้าได้หมดเลย
จริง ซึ่งนี่แหละมันก็สร้างรายได้แล้วนะครับบวกกับจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้เราเอาแผ่นซับเสียง
สร้างมาได้แล้ว ครับผม
นะแผ่นลดเสียงสะท้อนมาให้ผมมาบ้านนี้เมื่อสักประมาณ7ปีที่แล้วยังเป็นลูกชายคนโตอยู่น้องอันนี้เนาะน้องอันนี้ก็เริ่มเล่นดนตรีบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับตอนนี้มีน้องอลัน
ครับ คนโตอยู่ใช่ครับ อ่า ใช่ มีเจ้าอลันอีกตัวหนึ่ง
ขึ้นมาแล้วก็มีตอนนี้ก็เลยต้องรับงานอย่างเต็มรูปแบบ
มาเพิ่ม รับงาน เราอัดแล้วอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ดีพอคือห้องที่มีเสียงก้องเนี่ยเสียงสะท้อนเยอะๆเนี่ยเสียงที่เข้าไปมันจะเหมือนเราอยู่ในห้องน้ำจำได้ไหมที่พี่เล่าให้ฟัง
อ่ะ ครับ ใช่ใช่
มันจะสะท้อนก่อนมันจะประมาณแบบนี้เลย
มันจะประมาณไหน โอ้โห
ไหม
อือหือ มันจะแบบ มาจาก
โอ้
มันจะ
ฟังรู้เรื่องไหม
ไม่ดีก็คือไม่เพราะนั่นแหละใช้ไม่ได้
มันฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่อันนี้คือแบบเลวร้ายเลยใช่ไหม
อ่า อ่า
เราไปอยู่ในจุดที่
อ่ะ
อัดเสียงแล้วมันไม่ดีแล้วเราอยากจะเอามันให้มาดีเนี่ยมันแก้แทบไม่ได้เลย
คือทำใหม่ดีกว่า
ทำไมเลย แต่ว่าเสียงที่มันเป็น direct ออกมาจริงๆที่มันควรจะออกมามันควรจะเป็นเสียงที่เคลียร์
เธอเลยเศร้าใจ
เสียงแบบนี้
อ๋อ ฉะนั้นอุปสรรคของเสียงแบบนี้คืออะไรผนังเรียบๆที่เรียบนะมีพื้นมีผนัง
โอ้โหนี่ตัวทำร้ายงานเราเลย พื้น ผนังมีฝ้า
กี่ด้านเนี่ย1 2 3 4 4ด้านแล้วก็มีฝ้าเพดานอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวจุดสะท้อนออกมาหมดเลย
โอ้โหใช่เลย
แปลว่าสมมติวิธีการในการลดเสียงสะท้อนเอาเบสิกก่อนบางคนก็จะทำอะไรบ้าง
ม่าน
ม่านไปแล้วม่านหนึ่งอันและเวลาคือเสียงวิ่งเข้าไปหาวัสดุที่มีความไม่เรียบและก็มีวัสดุเขาเรียกว่าอะไรนะมีความนุ่มของผนังมันก็จะ
ซอฟ
soft ไปแล้วบางคนอาจจะเห็นเหมือนกับว่าห้องอัดเสียงเมื่อก่อนหรือเด็กๆทำห้องอัดเสียงเล่นจะไปเอาอะไรนะแผงไข่มาติด
ได้ แผงรังไข่ใช่ไหม
ประมาณนั้นเพื่อเรียกว่าเสียงที่มาตรงๆมันก็ได้ชิ่งออกชิ่งค่อยๆกระจายชิ่งออกไปนะครับมาพูดถึงวัสดุกันนิดนึงดีกว่าอันนี้วัสดุที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นโพลีเอทิลีนโฟม
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม อือหือ
จะเป็นวัสดุใหม่ๆเลยนะครับฉะนั้นมันจะมีความทนทานมากนะครับเอา2คุณสมบัติดีๆก่อนอย่างแรกมันช่วยอะไรนะ absorb
โอเคสอบ
absorb เสียงคือสมมติเสียงมันเข้ามาเจ้าพวกรูพุนอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยเรียกว่าซับเสียงไปเลยประมาณแบบ 80-90% ในแบบบางช่วงคลื่นนะครับมันก็
ครับ อืม อือหือ อือหือ
absorb ไปเลยเสียงมันเลยทำให้เสียงเนี่ยไม่เกิดการก้องเก็บและก้องสะท้อนออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือ
อืมอืม
absorb แล้วก็คุณสมบัติที่2มันคือกระจายเสียงออกมา
กระจาย
เรียกว่าอะไรนะ
สะท้อน diffusion
diffusion นะครับ diffusion อ่ะมันเลยทำอะไรแก้ไขปัญหามันนะครับมันมีคลื่นอย่างนี้ใช่ไหม
มันมีคลื่นก็คือลายของเขานั่นแหละที่จะเป็นตัวที่สมมติเราเสียงเราไปตรงๆถ้าว่าเขาเป็นแผ่นเรียบมันก็จะกระเด้งกลับ
โป๊ะ อ่ะ จะเด้งกลับในทันที
อันนี้เขาก็จะ
อันนี้ก็จะแบบกระจายเสียงไปตรงนี้
เฉียง ใช่
มันก็เลยทำให้เสียงเราเป็นเสียงที่มีคุณภาพ
ใช่
อย่างนี้ละกันนะครับอ่ะจากนั้นเริ่มมีเมื่อกี้คุณถามมาว่าเลยนะอายุการใช้งานเป็นยังไง
อายุการใช้งานก็คือของเดิมที่เคยใช้มันก็จะเนี่ยเริ่มเปื่อยอยู่นี้คือของเดิมมันแค้นมากเลย
<laughs> มันจะเปื่อยๆซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกนะถูกไหมไม่ถูก
ของเดิม ไม่ถูกไม่ถูกซื้อมาก็แพง
มันก็เริ่มเปื่อยเปื่อยแล้วมีอะไรมีฝุ่น
มีฝุ่นข้างในนะครับ
ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็ใช้งานได้เนี่ย10 ปีเนี่ยไม่เปลี่ยนสภาพเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่น
อืม
เรียกได้ว่าบางทีถ้ามันมีฝุ่นเนี่ยมันมีนั่นแหละฝุ่นไปเกาะตามผิวหน้ามันแต่คุณก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะดูดเอาไปได้เลยนะครับซึ่งปัญหาที่คุณพะวงอยู่นะครับมีลูกน้อยอยู่มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะหมดไปแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าวัสดุแบบนี้มันไม่ได้เหมือนเป็นวัสดุเส้นใยเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
อืม อืม ครับ อืม โอเค นี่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 
พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเรียกว่าไม่ยุ่ยตัวง่ายไม่เสื่อมสลายอะไรเงี้ยเร็วแล้วกันนะครับมันก็ทำให้ไม่มีฝุ่นออกมาปะปนกับเรา
โอเค อือฮึ อือฮึ
กับลูกคุณด้วยนะถ้าคุณห่วงเรื่องนี้อยู่นะครับดูความทนทานของมันเนี่ยมันไม่ได้แบบจิกออกมางั้นได้ง่ายๆขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเหมาะกับบ้านที่มีเด็กมากกว่าอย่างนี้นะครับก็สามารถไปเลือกลองใช้ดูได้ขั้นตอนในการติดก็คือเราจะใช้กาวติดนั่นแหละแต่อย่างแรกเราก็ต้องช่วยกันนะครับยกของเอาไปเก็บก่อน
ครับผม โอเค
นะครับโอเคไป
ลุย
ตอนนี้อยู่กับตั้งกล้องครับ
The Room Maker แด้แด้
อันนั้นรายการแบดบอยอันนั้นรายการแบดอยากคุณอยากไปเอาของเขานะครับอันนี้มีฉนวนอันนี้การเสียงสะท้อนและเสียงก้องสมมติถ้าเอาขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้ยินเลย
ของเขาอ่ะไม่ใช่ของเราอ่ะ ของเขาอ่ะ ไม่ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
พูดอยู่นะ นะเรื่องพอแล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมาติดฉนวนซับทรงซับเสียงมาติดโอ้
แปะให้มันมืดมืดโอ้ยมันไม่มีดีไซน์มันไม่เหมาะกับ Room Maker
เราก็เลยจะมาทำการเดินเรียกว่าไฟ LED
LED ครับผม
เส้นไป search ว่าอะไรนะ LED strip light อย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับได้อยู่
ที่ไหนมีขายบ้าง
ก็มีร้านไฟฟ้าทั่วไป
มีขายโฮมโปรไทยวัสดุก็จะมี
ไทยวัสดุมี
แต่อันนี้คือถ้าไปซื้อร้านทั่วไปก็จะได้ราคาเท่าไหร่อันนี้
160 บาทต่อเมตร
คือส่วนใหญ่ไทยวัสดุโฮมโปรมันจะมีตัวสำเร็จรูป
สำเร็จรูปมี
จะแบบพร้อมปลั๊กพร้อมอะไรมา
มันจะมี5 เมตรอันนี้เราใช้แค่3เมตรแล้วก็ตัด3เมตรไง
อย่างนี้มันต้องมีซื้อตัวนี้มาเสร็จก็จะต้องไปซื้อ
ได้ครับ ได้ครับ ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้
แปลงไฟบ้านเข้ามา
แปลงไฟบ้านเข้ามาในนี้
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวปลั๊กเปิดปิด
เปิดเสียบปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาดึงปลั๊กนะครับปิ๊บปั๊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 บ
โอเคแล้วเราดูไป
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
พอแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าแผ่นมันมาขนาดเท่าไหร่
ครับผมแผ่น60 เซน
60 เซนเราก็เลยจะไม่ต้องจะได้ไม่ต้องตัดเศษเราก็ทำดีไซน์ล้อกันไปอันนี้คือคุณ
ใช่ครับ ผมทำเส้นเรียบร้อยแล้ว
เซน60 เซน
พอแผ่นมาใส่ปุ๊บก็จะโดยกับเส้นผมพอดี
เป็นคนทั่วไปจะไปซื้อมาติดยังไง
ใช่ อันนี้ที่ผมวัดนี่ผมไม่ได้อย่างนี้มาขีดไม่ใช่นะมันง่ายไปนะแบบเนี้ย
คุณลองทำให้ดูดิ ยังไง ง่ายทำยังไง
ผมนี่
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
เป๊ะเลย อย่างนี้เลย
เอาละนี่ <laughs> วันนี้จริงจังหน่อยนะครับเดี๋ยวจะใช้ตัวเรียกว่าเครื่องวัดเสียงเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับให้ใกล้เคียงกับการทำสตูดิโอจริงๆจังๆเลยนะครับเราจะได้รู้ค่าที่ดีที่สุดของห้องนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือว่าเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับจะไปตามมุมต่างๆของห้องนะครับหลายๆจุดหน่อยแล้วผมเนี่ยจะทำการทำให้ลูกโป่งแตกที่ตรงกลางของห้องนะครับหลังจากที่วัดไปตามจุดต่างๆในห้องนะครับให้รอบเนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ยตัวเลขมาอย่างนี้จึ๊กๆแล้วมันจะมาเฉลี่ยกันให้ตรงนี้ครับมันจะได้ค่าตัวเลขของเสียงสะท้อนมานะครับอยู่ที่ 1.39 เจ้าตัวเลขนี้นะครับคือตัวเลขสักประมาณ 1.3 ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็คือค่าเสียงสะท้อนในห้องเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วนะครับเราคาดว่าเดี๋ยวติดแผ่น M-Sorb ไปแล้วเนี่ยครับตัวเลขเนี่ยน่าจะมาอยู่ที่0กว่าๆคือตัวเลขยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบอีกทีกันนะครับหลังจากติดแล้ว
นี้มาแบบ feel ดีเจเลย
ใช่ครับได้ครับดีเจอะไรครับพี่
มาสายด้วย ไม่ได้เตรียมด้วย มาสายด้วยคันหลังด้วยเนี่ยร้อนก็คือวันนี้เนี่ยเราฝากแบบฟ้างมาแล้วก็ไว้ใจว่าฟ้างเป็นคนที่ไว้ใจได้
ครับ ครับผม
นะครับก็
คนไหนไว้ใจไม่ได้ครับ
แนวแบบที่เราจะปูอ่ะอย่างข้างบนก่อนก็คือจับ center ตรงกลาง
แล้วพุ่งไปด้านนู้นคืออันนี้มันจะมีการต่อแผ่นที่
ต่อลาย
พุ่งไปทางไหนก็ได้นะครับอันนี้เช่นอันนี้
ครับ จริงๆต้องบอกว่าวัสดุตัวเนี้ยเราได้มา test กันตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วแหละแต่ตอนนั้นติดโควิดก็เลยยังไม่ได้ทำกันสักทีก็คือบางทีวัสดุอย่างเงี้ยมันอาจจะทำดีไซน์ได้เป็นแบบเป็น10
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แบบเลยวางแล้วแต่คุณจะชอบแนวไหนทีนี้
ถูกต้องถูกต้องแล้วแต่ เราติดไฟเสร็จไปแล้ว
ในแบบเนี่ยจริงๆเราก็จะมีการจับ center ไล่มาจากแนวฝ้าเพดานนะครับแล้วก็เฉียงออก
ครับ ตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้นะครับวิธีการติดก็คือวัดจากบัวขึ้นมาอย่างนี้
นี่มันก็จะอยู่แนวนี้
มันก็ได้แบบเส้นล่างวิ่งไปแล้วคราวนี้เส้นบนยังไง
อย่างเท่อะ
สมมติเส้นบนมาอย่างนี้ได้ไหม เข้าใจยังนี่เห็นไหมมันจะพุ่งวิ่งไปทางนู้น
มันก็จะมีแสงเรืองๆออกมาฟึบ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 อะไรประมาณนี้ครับเราต้องการให้แบบมันมี
โอเคโอเค โอเค
ambient เรืองๆออกมานิดนึงอารมณ์เหมือนโรงหนัง
ครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นแผ่นที่เรียกว่า M-Sorb แต่มันอยู่ในเครือของ
ครับ
MPE นะครับเขาก็จะมีช่างติดตั้งมาเหมือนกัน
ออกไปว่าถ้าเกิดเราไปซื้อมาเนี่ย
ถามเขาได้ว่าเราอยากจะติดเองหรือแบบพื้นที่ใหญ่หน่อยจะให้ช่างเขามาติดก็ได้
มีช่าง คือต้องบอกนิดนึงว่าอันนี้สำคัญสุดเลยคือเรื่องของราคาเพราะว่าจริงๆค่าแรงไม่ได้เป็นประเด็นเพราะว่ามันติดตั้งเองง่าย
ครับ ครับผม ครับ
ติดตั้งได้ง่ายก็คือใช้แค่กาวแป้งเปียก
ใช้กาวใช้กาว
นะครับ ก็สามารถติดได้
จริงๆมันเป็นกาวเหมือนกาวรองเท้าอ่ะนึกภาพก็ได้อ่ะกาวออกสีเหลืองๆหน่อยคือมันไม่ใช่เป็นแบบทาแล้วติดเลยมันทาไว้แล้วปล่อยให้แห้งประมาณแบบ5
ถ้า ครับ
นาทีอ่ะอันนี้คือแผ่นที่ทากาวไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ถูก อ๋อ
มันจะประมาณนี้
อ้าวแล้วมันจะอยู่ได้ไงจริงเหรอเท่ากับว่าพี่ก็ต้องทาผนังด้วย
ติด
ถูกทาผนังด้วย
อ๋อ
เนี่ยพอแห้งกับแห้งประกบกันแค่นิดเดียวแค่นี้มันก็อยู่
เดี๋ยวมันจะติด
ใช่
ติดแน่นเลย
ไหนลองอย่างนี้ดิ
ไม่
เดี๋ยวต้องไปรักษาสิวอีกพูดถึงราคาก่อนแพ็คหนึ่งมันมี4ชิ้น
แผ่น M-Sorb มีแพ็คหนึ่งมี4ชิ้นซึ่งก็จะแพ็คละประมาณ 1,000 นิดๆ 1,050 บาทบ้างอะไรประมาณ
ก็ตกแผ่นละประมาณ250
ของเดิมเนี่ยแผ่นเนี่ยอันนี้แผ่น60เซนเหมือนกันผมจำได้แผ่นนี้ประมาณ500
อันนี้แต่ว่ามันคนละวัสดุกันอันนี้คือใช้อันเดียวอันนี้มันคือ
ใช่
อัน
อะไรโฟม
นี้ฟองน้ำอันนี้คือโฟมเรียกว่าโพลีเอทิลีนโฟมนี่
โฟม คนละอย่าง
ซึ่งอันนี้ข้อดีก็คือถ้าเราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราไปล้างจานได้ ตัวนี้จะแน่นกว่า
เอาไว้ทำอะไร
ใช่ครับใช่ครับเป็นวัสดุใหม่
ราคาก็จะถูกกว่าถ้าเวลาเป็นอย่างนั้นเยอะๆอ่ะมันเก็บฝุ่นด้วย
ใช่ครับ
โอ้ยฝุ่นเยอะมากพี่
ครับ ใช่ไหม
ค่ะอันนี้มันตกแผ่นละ500
โดยประมาณ
อันนี้เราเฉลี่ยมาให้แล้วเนี่ยมันตกแผ่นละประมาณ 250แพ็คหนึ่งมี4ชิ้น
210
ก็เทียบสมมติตารางเมตรหนึ่งก็ประมาณเท่าหนึ่งประมาณ 2,000 กับพันนิด
2,000 กับ1,000นิดๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่า
ใช่
ๆครับ
จะพอได้อยู่นะครับ
แล้วก็ต่อลายอย่างกับค่ากาวพวกนี้มันก็ไม่กี่ตังค์แล้วเราก็สามารถปูได้เวลาตัดตะกี้เราดูอยู่ก็คือตัดง่ายๆเลยคัตเตอร์ก็ตัดได้ง่ายเลยก็ระวังนิดนึงคือตอนนี้พี่เขาเหลืออยู่8นิ้วแล้ว
อ่า อืม
<laughs> เท่าที่รู้มานะครับหลายคนถ้าจะติดทั้งห้องขนาดนี้ทุกผนังแล้วก็ติดฝ้าเพดานเนี่ยมันอาจจะแพงเกินไปสำหรับคุณผู้ชมแล้วมี
ครับ
option ไหมอย่างเงี้ย
ใช้ประมาณเท่าไหร่ห้องนี้
20 แพ็คได้
ก็ประมาณ 20,000
ใช่
ก็ถือว่ามีราคาแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นห้องที่ทำให้เราสามารถทำงานที่บ้านได้
ครับ ก็คุ้มค่า
ถูกต้อง
ก็คุ้มค่าเพราะว่าคุณทำ sound แป๊บหนึ่งก็ได้นี่เพลงหนึ่ง200 200ถ้าใช้จริงๆอ่ะอย่างฝ้าหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องติดก็ได้
ครับ ติดสักประมาณ
อืม
30% ก็พอเริ่มต้น
อืม
อ๋อ 30% ของพื้นที่ทั้งหมด
30% ก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าต้องการแบบเนี้ยมาแบบทำรายได้เป็น
ครับ
home studio แบบเนี้ยถ้าติดไปได้ก็ติดไปเลย
โอเค
ครับเอาจริงๆอันนี้เขาได้ฟรีด้วยไงเขาได้ฟรีด้วยผนังไหนว่างเขาติดไหนเขาติดได้เขาติดเลย
ก็พี่ให้ผมดีไซน์ผมก็ใส่จริงๆเนี่ยผมจะลามลงไปข้างนอกด้วยนะ
เขาติดเลย
โอเคเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถไปหาเรียกได้ว่าวัสดุ Absorption ใช่ไหมครับ
ครับ
Absorption
ศัพท์ก็คือเป็นวัสดุที่ช่วยดูดซับและ
ดูดซับ
ลดเสียงสะท้อนในห้อง
ถูกต้อง
นะแล้วศัพท์บ้านๆเรียกว่าอะไรศัพท์บ้านๆ
อันนี้ เสียงก้อง
สีมีให้เลือก2สีครับพี่ขอดูสีขาวหน่อย
อันนี้ คือสีขาวเหมือนกันลายเวฟ
นี่สีขาวนะครับเป็นลายเดียวกันก็คือมีลาย wave กับลาย diamond น่ะลาย
อันนี้คือ
diamond เป็นแบบนี้ diamond
diamond ครับผม
ใช่ครับคุณผู้ชมที่สนใจ M-Soft นะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Home Pro ไทยวัสดุ ซึ่งเชื่อว่าแค่2เจ้านี้ก็มีครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทยแล้วนะครับก็สะดวกสาขาไหนไปหาซื้อได้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่
ประเทศ
www.m-pe.com นะครับก็ไปสอบถามเขาได้ว่าติดยังไงคำนวณแผ่นอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ลองถามเขาดูนะครับวันนี้เราทั้ง3คนดีกว่าพี่
ครับ ครับก็
ลาไหมครับ
ก่อนจะลานี้ฝากเลยว่าคุณต้องมีถ้าคุณเป็นเกมเมอร์
ยังไง
คุณต้องมี
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์คุณทำคลิปคุณต้องมีเหมาะกับยุคสมัยที่คนทำออนไลน์
ใช่ครับ
ยุคนี้นะครับผมต้องมี
โอ้โหปิดได้ดีปิดได้สวยครับขอถามนิดเดียวเจ้าของบ้านพอใจไหมครับอย่างนี้
ครับ
พอใจมาก
นะครับ
นี่ครับ
โอเค
M-Soft นะครับ
โอ้โหคุณ
ผลิตภัณฑ์เสียงก็ต้องได้ด้วย
เสียงคุณซอฟมาก
เพราะเราทำ sound
Acoustic PEB
acoustic PE board นะครับผม
ถ้าสมมติว่าเขาอยากจะได้เพลงเนี่ยให้ติดต่อคุณธนามาได้ต้องรีบ
ครับผม นะครับ
นะครับนะครับ
เลยเพราะจะปิดอยู่แล้ว
เผื่อ M-Soft อยากจะมีเสียงประกอบเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้
เลย นะครับผมต้องลาเหอะมันยาวแล้วตอนนี้
Theroommaker ก็สงสารคนตัดครับเดี๋ยวเราลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะปิดภาพด้วยภาพ
ครับ
insert นะครับ insert ตอนเสร็จพร้อมกับการทดสอบในการ
ครับ ครับ
ครับ
อัดเสียงว่าลดเสียงสะท้อนเสียงก้องลงไปได้แค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวพบกับ
อืม
Theroommaker EP หน้า
ครับสวัสดีครับกดไลค์ด้วย Facebook YouTube Subscribe กดไลค์
นะครับผม ละเอียด ละเอียดครับผม
Facebook Subscribe YouTube กดไลค์ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการก้องการสะท้อนของเสียงนะครับลองดูจากเครื่องนะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยที่เหมาะสมนะครับในการทำ home studio หรือห้องอัดเสียงอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.4 นั่นแหละซึ่งอันนี้ได้ 0.36 นะครับก็ดีเลยทีเดียวเนาะเพราะเราติดแทบจะทุกด้านเลยนะครับ
หรอ
ครับมาแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตอนแรกผมก็เปิดรายการแด่แด่
เฮ้ยโอ้โหนี่คุณดูรายการที่เขานิยมกันมา
ครับครับดูตลอดเลยฮะ
<laughs> อันนี้ไปไหนต่อ
เข้าไปที่นวมินทร์
บอกเมียว่ากลับกี่โมง
ก็6 โมง
6 โมง สบายนะสบายตัวโอเคจ้ะเจอกัน
ไอ้ที่เขาสั่ง